ด้วยพลังแห่งความจงรักภักดีเป็นประดุจสายธารแห่งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างพลังศรัทธาให้เกิดแก่ราษฎรที่อาศัยอยู่โดยรอบโครงการอ่างเก็บน้ำทุ่งขามอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ได้รวมใจพักเพื่อร่วมกันพัฒนาสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับพื้นที่เอื้อประโยชน์ให้กับคนในชุมชน โครงการร่วมใจเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ ณ บริเวณพื้นที่ตั้งของโครงการอ่างเก็บน้ำทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี จึงเป็นเสมือนตัวแทนของปวงชนชาวไทยที่มีความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระมหากษัตริย์นักพัฒนาทั้งสองพระองค์
อ่างเก็บน้ำทุ่งขามเนี่ยมีประวัติที่ดี แล้วก็มีความเกี่ยวพันกับสถาบัน ซึ่งปุ๋ยในเด็กคนในฐานะของคนรุ่นใหม่ ซึ่งก็อยากจะพัฒนาสืบสืบสานรักษาต่อยอด เรามีต้นทุนค่ะ ที่นี่สวยงาม มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ
เป็นนักวิ่งนักออกกำลังกายชอบออกกำลังกายเราได้ต้นแบบจากในหลวงรัชกาลที่สิบ ท่านชอบออกกำลังกายชอบปั่นจักรยาน พวกเราจึงมีแหล่งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นสถานที่ออกกำลังกายของชุมชนและตำบลใกล้เคียงบ้านเราค่ะ
สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณได้ผ่านสายน้ำโครงการเครือข่ายอ่างเก็บน้ำอ่างพวงหัวหินชะอำอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำของพื้นที่ซึ่งนอกจากที่ราษฎรได้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคตลอดจนน้ำเพื่อการเกษตรได้ตลอดทั้งปีแล้ว สายน้ำจากอ่างเก็บน้ำทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ ยังได้เอื้อประโยชน์เติมเต็มความสุขสร้างความอบอุ่นด้วยอ่างเก็บน้ำของพ่อแห่งนี้ให้กับราษฎรอีกด้วย
เป็นโครงการของพ่อ ในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ ที่ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านทุ่งขามเราของเราก็ได้มีความสุขชาวบ้านก็ได้อยู่ ได้กิน มีพืชพันธุ์ธัญญาหารมีปลา
แหล่งที่มีปลาชุมปลาอะไรเงี้ยไปตกเพื่อ เราเราใช้ในการบริโภคเราใช้ในการ ได้ไปจำหน่งจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรายได้ของคนในชุมชนก็ขอบคุณ ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลที่สิบที่ท่านได้ไม่ทิ้งพื้นที่แล้วก็ยังช่วยในการปรับปรุงดูแล ของเขื่อน ให้ประชาชนให้หมู่บ้านของเรา
พระราชดำริระบบอ่างพวงปัจจุบันแล้วเสร็จทั้งระบบ สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เป็นการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพทำให้หลายพื้นที่พ้นจากสภาพแห้งแล้ง
วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบซึ่งพระองค์ท่านได้พระราชทานที่ให้กรมชลประทานเนี่ยได้ไปขุดขยายอ่างเก็บน้ำอ่างทุ่งขามนั่นคือมีความจุที่แปดล้านลูกบาศก์เมตรถือว่าเป็นอ่างพวงอ่างแรกที่จะต้องบริหารจัดการให้มีความสมบูรณ์และยั่งยืนให้ราษฎรมีน้ำใช้อย่างสมบูรณ์และ สืบสานรักษาต่อยอดนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ทำน้อมนำ พระราชดำริสืบสานต่อยอด โดยการปลูกปลูกป่าแบบระบบวนเกษตรหรือปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างช่วยกันอนุรักษ์น้ำและก็สร้างสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชน
สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณได้หล่อหลอมสู่ความรู้รักสามัคคีซึ่งกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่หนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งและทุกภาคส่วนในจังหวัดเพชรบุรีได้ร่วมกันพัฒนาต่อยอดณแผ่นดินอันเป็นปฐมบทอ่างพวงของแผ่นดิน
โครงการที่ประชาชน ทั้งแปดหมู่บ้านนี้จะมีชมรมคนรักอ่างเก็บน้ำทุ่งขาม ซึ่งประชาชนเหล่านี้ได้รับประโยชน์นะครับจากโครงการนี้ร่วมกันกับทางจังหวัดและทุกภาคส่วน คือกิจกรรมนี้ทำถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบ พี่น้องประชาชนก็ยังใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนโดยทั่วไป ทั้งจังหวัดเพชรบุรีและคนไทยทุกเพศทุกวัยนะครับได้เห็นพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ได้สร้างให้กับประชาชน
ต้นทุนของที่ตรงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนต่างมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็มาร่วมคิดกับคนรุ่นใหม่ ว่าจะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นอย่างไรได้บ้างพื้นที่ตรงนี้เราก็ขอเพื่อจะเพื่อสร้างเป็นพื้นที่ปลูกป่าพื้นที่ท่องเที่ยว เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่
เราเนี่ยสำนึกรักบ้านเกิดนะคะอยากให้เยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยได้สืบทอดเพราะเรามีภูมิปัญญาท้องถิ่นมี สินค้าโอท็อปค่ะสินค้าโอท็อปเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นหลาย product นะคะที่ได้ทำไว้แล้วก็เราอยากให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้ค่ะ
จากต้นทางแห่งพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสร้างอ่างเก็บน้ำทุ่งขามเพื่อความอยู่ดีกินดีของราษฎรสืบสานรักษาต่อยอดมาถึงในหลวงรัชกาลที่สิบทรงเติมเต็มเพื่อให้การพัฒนาพื้นที่แห่งนี้สร้างประโยชน์สูงสุดให้กับราษฎรของพระองค์พัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีสุขภาพที่ดีเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกายของราษฎรทุกเพศทุกวัยและทั้งหมดนี้ก็คือความสุขของราษฎรของพระองค์สวัสดี